ในร่างกายของเราอะค่ะ มันจะมีรูปกับนามใช่ไหมคะ
ไม่มีรูปอย่างเดียว
มีรูปอย่างเดียว
นามมันอยู่ในใจ
ค่ะสมมติว่าถ้ามันแยกรูปกับนามก็คือร่างกายแล้วนามอีกส่วนหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่นามก็คือความรู้สึกนึกคิด
ค่ะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
สังขารวิญญาณอันนั้นอยู่ในจิต
ค่ะแล้วทีนี้ตัวผู้รู้จะอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ที่นามเนี่ย
อยู่ที่นามเหรอคะ
นามมันมาออกมาจากตัวผู้รู้อีกทีหนึ่ง ผู้รู้เป็นผู้รู้นามรู้รูปถ้าไม่มีผู้รู้ก็จะไม่รู้อะไร เหมือนต้นไม้ไม่รู้อะไร แต่จิตนี้เป็นธาตุรู้มันก็เลยรู้รูปรู้นามได้ เพียงแต่ว่ามันรู้ด้วยความหลง รู้ด้วยความคิดว่ามันเป็นตัวเราของเรา
อ๋อ
เราต้องมาสอนมันให้ปล่อยว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเรา เพราะอะไรเป็นตัวเราของเราแล้วเราจะทุกข์กับมัน
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์เราต้องมองให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเราของเรา รูปก็ไม่ใช่ตัวเรานามก็ไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นอาการของธรรมชาติ อาการของดินน้ำลมไฟ อาการ ของจิต ที่มันเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆสังขารความคิดปรุงแต่งเวทนามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราก็ไม่สามารถที่จะไปสั่งไปห้ามไปควบคุมบังคับมันได้ ถ้าเราไปคิดว่าเป็นของเราเราจะสั่งให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอมันไม่เป็นเราก็ทุกข์ขึ้นมา เราต้องให้รู้เฉยๆปล่อยวาง ร่างรูปจะดับก็ปล่อยมันดับไปร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายก็ปล่อยมันแก่มันเจ็บตาย เวทนาจะสุขจะทุกข์ก็ปล่อยมันสุขมันทุกข์ไปตามเรื่องของมัน แล้วใจเราก็จะไม่ทุกข์กับมัน
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
มีอีกท่านหนึ่งต่อ
ครับนมัสการพระอาจารย์ค่ะ โยมมีคำถามอะค่ะคือว่าเวลาโยมฝันนะคะ โยมจะไปรู้สึกตัวในความฝันนะคะแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เรากำลังฝันอยู่อะค่ะ
อืม
แล้วพอมีเจตนาเกิดขึ้นว่าเรา ไม่เอาความฝันเนี่ยเราต้องการที่จะตื่นนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะปลุกตัวเองตื่นจากความฝันได้นะคะ
อืม
เสร็จแล้วอะค่ะ มันเหมือนกับมันช้าลงอะค่ะ แล้วภาพความฝันดับลงอะค่ะตัวโยมที่อยู่ในฝันก็หายไป แล้วมันเกิดเป็นสภาพรับรู้อะค่ะ เกิดขึ้นแต่เป็นสภาพรับรู้ที่ปราศจากอย่างอื่นทั้งหมดอะค่ะไม่มีร่างกายไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดไม่มีเลยอะค่ะแค่แบบว่ารับรู้อยู่เฉยๆอะค่ะ
อืม อืม อ่า
เราเห็นแล้วหลังจากนั้นนะคะ มันค่อยๆเริ่มมีอย่างอื่นนะคะเช่นร่างกายของเราที่นอนหลับอยู่คือเรานอนยังไงท่าไหนอยู่บนเตียงเงี้ยค่ะ ก็จะแบบรู้อะค่ะมือวางตาที่ปิดหรืออะไรเงี้ยค่ะคือรู้หมดแล้วจะค่อยๆเห็นว่าหลังจากนั้นเริ่มมีความรู้สึกเริ่มมีความคิดเริ่มมันค่อยๆมีอะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย